พามาชมรถติดครับพี่น้อง <laughs> ขึ้นไม่ไหวครับ รถไถก็ดันไม่ขึ้นครับ ต้องเอาหน้าเข้าครับพี่น้อง เอาลงครึ่งหนึ่งก่อน อ๋อ พอ นำทีมโดยเสียยุ้ยครับผม แม่ <laughs> เสียยุ้ยมาคุมงานครับแบบนี้ ขึ้นไม่ไหวครับพี่น้อง มันลื่นครับ รถแรงนะครับแต่ว่าดินมันลื่น โอ้เฉียดฉิวครับกำแพง อันตราย กลับรถเลยเอาหน้าเข้ามา มันโยกบาโจโม โอ้ยโยกบาโจโม อะไรนี่ไอเบรับวิ่งเลยเพราะว่า หายตะปุ่มดันเลยที่เปียกเลย เตรียวกำแพงอีเปล่า เนี่ยครับ ท้องฟ้าก็อึมครึมแล้วพี่น้อง ทำงานแข่งกับเวลาครับช่วงนี้ แม่ เนี่ยครับทีมงานเสียยุ้ยครับผม เสียยุ้ยจะดูแลในส่วนของ การ เทดินนะ เสียปิ๊กจะดูแลในส่วนของแมคโครนะครับขุดดินฝั่งโน้นนะครับ ขึ้นไม่ได้ครับผมตอนนี้ก็ เอาลงครึ่งหนึ่งก่อนครับผม ให้ดินมันเบาลงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวอีกครึ่งเนี่ยเอามาเทด้านบนนะครับ โอ้โห นี่ครับ ใกล้แล้วครับผม ทางมัน คือพูดง่ายๆว่าดินเป็นดินเหนียวนะฮะมันจะลื่นนะครับ แล้วทีนี้ ก็จะเป็นอุปสรรคของการทำงานนะครับ รถจะแรงแค่ไหนนะฮะมาเจอลื่นก็ ไปไม่รอดเหมือนกันนะครับพี่น้อง ลองดูว่าจะถอยมาถึงได้ สุดๆไหม อันตรายทางแคบด้วยฮะ เฮ้ยบาแจงโตอยู่กับบาโจเลย ว่า มาแล้วครับผมเหลือครึ่งหนึ่งฮะเทครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้ เรียบร้อยครับ ได้แล้วได้แล้ว <laughs> โอเคครับผมคันนี้เดก้าครับผมน่าจะ195นะครับ รุ่นเก่านะฮะ อ่ะส่งงานเรียบร้อยครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube DJ ชนนท์ดัมซิ่งด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง